โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มากับผมคนเดิมในรายการ Call Me Petchy นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าทุกคนเห็นเนี่ยผมก็จะเห็นได้ว่า เออมันเหมือนผมกับโหลดเกมมาใหม่เลยนะครับ เห็นปะเออ เพราะว่าอะไรหรอ เพราะว่าผมดันไปโหลดภาคที่แบบว่ามันแฮ็กมานั่นเองนะครับ คือแฮ็กเนี่ยแฮ็กพวกแบบปลดล็อกแล้วก็ตัวละครต่างๆนะครับแบบฟรีๆเนาะ เนื่องจากว่าผมอยากจะปลดให้หมดนะครับ เพราะว่า เอ่อแต่ก่อนเนี่ยผมก็ได้เล่นจนมีเงินหลายพันบาทนะครับ แต่ว่า สุดท้ายแล้วผมเปลี่ยนเครื่องเล่นนะครับ จนทำให้ผมแบบทุกอย่างหายไปหมดเลยนะครับ สุดท้ายก็มาลงเอยที่คลิปนี้นะครับ วันนี้นะครับผมลืมบอกไปว่าผมมาเล่นกับชาลีนะครับ ซึ่งทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าทำไมผมเล่นเกมนี้แล้วค่อนข้างที่แบบจะเล่นแบบชำนาญในระดับหนึ่งนะครับ ก็เพราะว่าผมเป็นคนสร้างเกมนี้นะครับ ผมอยู่ในองค์กรสร้างเกมนี้นั่นเองนะครับ ก็อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะ อันนี้ก็เก็บอายไปปกตินะ ดูซิว่าชาลีอยู่ไหน อยู่ชั้นบนนะครับ เราลงล่างดีกว่าไหม ลงล่างดีกว่าเนาะ ผมอยากลงล่างมากเลย โอเค เราเลือกที่จะลงล่างนะครับ เพราะว่า อยากจะเปลี่ยนมุมมองในการเล่นนะ มีอะไรก็เก็บเก็บเก็บไป มีอะไรเก็บแม่งก็เก็บไป ถ้าให้พูดตามตรงนะ ผมเบื่อกับการที่แบบขึ้นชั้นบนก่อนแล้วนะครับ ถ้าชั้นล่างลงได้ก็ลงไปเถอะครับ นะ เออ เดี๋ยวผมเอาแค่นี้พอละสิบเอ็ดถุง ผมว่าชั้นบนน่าจะเพียงพอแล้วนะครับ น่าจะเป๊ะแล้ว ทีนี้เราจะไม่ใช้อายนะครับ เราจะรอให้ชาลีมา ชาลีนายอยู่ไหน ชาลี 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 where are you อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันลงแล้ว นั่นแหละเอ้ยลงไหน โอ้โห กูดูไม่ทันว่าแม่งลงไหน ลงล่างเหอะ ล่างล่าง เออ นั่นแหละ ลงล่างว่ะ ลงล่างว่ะ มาแล้ว มาแล้ว อีชาลีมาแล้ว ชาลี นั่นแหละ นั่นแหละ สวย มาปะ เฮ้ย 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 มาฝั่งนี้ โอ้ย ดู มึงหลอกดาวกูเหรอ โอเค วิ่ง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  เดี๋ยวแม่งเข้ารูปภาพอีกอีหานี่ ไอ้หำนี่แม่งชอบเข้ารูปภาพนะครับ แม่งเกรียน วาร์ปได้นะครับ ไม่ชอบเลย เฮ้ย มึงอยากทะลุมารูปดีนะ กูหลอนตูดเลย บอกเลย เอาจริงไหมครับที่ผมจับทางได้นะครับ ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ ด้วยความที่ผมแบบเป็นผู้พัฒนานะครับ หรือว่าคน เฮ้ย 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 คนสร้างเกมนี้นะครับ ผมก็เลยรู้นะครับว่ามันเล่นยังไงนะครับ น้องๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ โอเค แล้วก็เก็บเนื้อเรื่องไปแบบเดิมเลยนะครับ สิบไอสิบเอ็ดดวงไม่ได้ใช้สักกระดวง ใช้นี่หว่า ไปไหนแล้วแม่งไม่รู้นะครับ สิบสามถุงแล้วครับ ขาดอีกเจ็ดนะ ไปยัง ไปแล้ว ไอ้มอเตอร์เวน เสียงมันเหมือนมอเตอร์นะ ผมเลยเรียกมันว่าไอ้มอเตอร์นะครับ เฮ้ยได้เรื่อยแล้ว สวยทุกอย่างราบรื่นนะครับ ขอแค่ไม่ว้าไปชั้นใต้ดินก็พอใจแล้ว สวย โอ้โห มึงมาอีกแล้ว เอ้ย มาฝั่งไหนวะ อยากรู้ว่ะ ไม่ได้มาตรงนี้ใช่ไหม มาแล้ว เฮ้ยย่าอย่าขึ้นแบบนี้ มันไม่ดีเข้าใจป่ะ มันขึ้นแล้วมันหันหน้าจอบ่ได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมว่านะครับ ถ้าเกิดผมเนี่ย มีเวลาหน่อยเดี๋ยวผมจะไปพัฒนากราฟิกแถวนี้นิดนึงนะครับ ให้เกมมันน่าเล่นกว่าเดิมเนาะ เพราะว่าอย่างที่พี่บอกนะว่าพี่แบบสร้างเกมนี้ขึ้นมาไง พี่ก็เลยรู้ทุกอย่าง รู้หมดไส้หมดพุง ครบแล้วด้วยนะครับปะเรา ภาวนาว่ามันจะไม่เป็นชั้นใต้ดินก็เพียงพอแล้วนะครับ ปะ เนี่ยเดี๋ยวผมบอกให้เนี่ยเห็นปะเนี่ยสุดท้ายเนี่ยผมก็ผ่านอยู่ดีเนี่ยเห็นปะเปิดห้องไปปุ๊บเราก็ผ่าน เฮ้ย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  ไอชาลี เดี๋ยวผมต้องไปแก้บั๊กตรงนี้นะครับเพราะมัน อ้า เจ้าขอบคุณขอบคุณไอเด็กเหลือขอเด็กเหลือขอแม่งอะ ผ่านเราไป โอเคนะครับก็เป็นไงบ้างผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับเกมนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยเนาะก็ส่วนจะเป็นคลิปต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ